ยินดีต้อนรับกลับสู่ Thai-Car Zone วันนี้เราจะก้าวออกจากโลกของรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ที่เราคุ้นเคยขึ้นไปบนท้องฟ้า เพราะบางครั้งเครื่องจักรที่ดึงดูดจินตนาการของเรานั้นไม่ได้อยู่แค่บนถนนแต่ยังบินอยู่เหนือหัวเราด้วย วันนี้เราจะมาพูดถึงรายละเอียดของเครื่องบินขับไล่ F สิบหก Fighting Falcon หนึ่งในเครื่องบินรบที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก และเราจะเชื่อมโยงไปถึงการที่ประเทศไทยได้นำมาใช้ อาวุธและขีปนาวุธที่ติดตั้งได้ ประสิทธิภาพการรบรวมไปถึงเรื่องของราคาเพราะไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์คาร์หรือเครื่องบินขับไล่เหนือเสียง สิ่งที่เรามองหาก็คือสมรรถนะและความคุ้มค่า เตรียมตัวให้พร้อมเพราะนี่จะเป็นการเดินทางยาวไกลผ่านประวัติศาสตร์ เทคโนโลยีและตัวเลขที่น่าสนใจมากมาย F สิบหก เป็นเครื่องบินขับไล่หลายบทบาทรุ่นที่ สี่ ที่พัฒนาโดยบริษัท General Dynamics ของสหรัฐอเมริกาในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ มันถูกออกแบบมาให้มีน้ำหนักเบา คล่องตัวและราคาถูกกว่าเครื่องบินรบหนักในยุคนั้นอย่าง F สิบห้า Eagle ปรัชญาการออกแบบคือการให้เครื่องบินที่นักบินสามารถใช้ได้ในหลายภารกิจ ทั้งการรบกลางอากาศแบบ dogfight หรือการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน ความหลากหลายนี้คือเหตุผลที่มันยังคงบินอยู่กับกองทัพอากาศหลายประเทศทั่วโลก รวมถึงกองทัพอากาศไทยด้วยเมื่อมองไปที่ตัวเครื่อง F สิบหก มีการออกแบบเครื่องยนต์เดี่ยวที่เพรียวลม หลังคาห้องนักบินทรงฟองสบู่ที่ให้ทัศนวิสัยรอบด้านอย่างยอดเยี่ยม และระบบควบคุมการบินแบบ Fly by Wire ที่ถือว่าเป็นการปฏิวัติในยุคนั้น เพราะแทนที่จะใช้การเชื่อมโยงทางกลเพียงอย่างเดียว การควบคุมของ F สิบหก ถูกสั่งการด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ ทำให้เครื่องบินสามารถมีความไม่เสถียรโดยธรรมชาติและจึงพลิกเลี้ยวได้คล่องตัวมากขึ้น สำหรับประเทศไทย F สิบหก กลายเป็นสัญลักษณ์ของความทันสมัย กองทัพอากาศไทยได้รับเครื่อง F สิบหก รุ่นแรกในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ได้แก่รุ่น F สิบหก เอ และ F สิบหก บี และต่อมาก็ได้รุ่นที่ทันสมัยกว่าอย่าง F สิบหก ซี และ F สิบหก ดี เครื่องบินเหล่านี้ทำให้ไทยมีขีดความสามารถที่ไม่เคยมีมาก่อน เช่นระบบเรดาร์ขั้นสูงความสามารถในการโจมตีแม่นยำและการรองรับขีปนาวุธแบบตะวันตก ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การมีฝูงบิน F สิบหก คือการแสดงให้เห็นว่าไทยสามารถปกป้องน่านฟ้าและเข้าร่วมการฝึกกับพันธมิตรอย่างสหรัฐอเมริกาได้ตลอดเวลา เมื่อเวลาผ่านไปเครื่องบินก็ได้รับการอัปเกรดระบบอวิโอนิกและการบูรณาการอาวุธใหม่ๆเพื่อให้ทันสมัยแม้ในวันที่เครื่องบินรุ่นใหม่อย่าง F สามสิบห้า ปรากฏขึ้นบนเวทีโลกก็ตามเมื่อเราพูดถึง F สิบหก เราไม่สามารถมองแค่ตัวเครื่องได้ หัวใจของมันคือระบบอาวุธโดยเฉพาะขีปนาวุธที่ติดตั้งได้ ในการรบกลางอากาศ F สิบหก สามารถติดตั้งขีปนาวุธ เอ็ม เก้า Sidewinder ที่เป็นแบบอินฟราเรดสำหรับการสู้ระยะไกล ล็อกเป้าที่ความร้อนจากเครื่องยนต์ฝ่ายตรงข้าม และยังติดตั้ง เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม ขีปนาวุธนำวิถีเรดาร์ระยะกลางที่ล้ำสมัย ซึ่งสามารถยิงใส่เป้าหมายได้ไกลเกินสายตา ประเทศไทยได้ลงทุนกับขีปนาวุธทั้งสองชนิด ทำให้นักบินมีความยืดหยุ่นในการรบทั้งใกล้และไกล สำหรับภารกิจโจมตีภาคพื้นดิน F สิบหก ยังสามารถติด เอ จี เอ็ม หกสิบห้า Maverick ระเบิดนำวิถีเลเซอร์ และอาวุธนำวิถีความแม่นยำสูงอีกมากมาย สิ่งนี้ทำให้มันไม่ใช่แค่เครื่องบินป้องกัน แต่ยังเป็นแพลตฟอร์มโจมตีที่สนับสนุนกำลังภาคพื้นได้จริง เมื่อพูดถึงประสิทธิภาพของขีปนาวุธในบริบทของไทย ต้องบอกว่าภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีความสำคัญในการสร้างสมดุลทางอากาศ ประเทศเพื่อนบ้านอย่างสิงคโปร์และมาเลเซียก็มีเครื่องบินทันสมัย ดังนั้น F สิบหก ของไทยและอาวุธที่ติดตั้งจึงเป็นทั้งเครื่องยับยั้งและเครื่องมือป้องกันจริง เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม มีพิสัยยิงกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร ในบางรุ่นและด้วยระบบเรดาร์แบบ Active ทำให้นักบินไม่ต้องเล็งเป้าไว้ตลอดเวลาหลังจากยิงออกไปแล้ว ต่างจากขีปนาวุธกึ่ง Active รุ่นเก่า ขณะที่ เอ ไอ เอ็ม เก้า เอ็กซ์ Sidewinder รุ่นใหม่ล่าสุดก็มีความสามารถยิงนอกแนวปากจมูกเครื่องบิน นักบินสามารถใช้หมวกเล็งเป้าหมายมองไปที่เครื่องบินข้าศึกแล้วสั่งให้ขีปนาวุธล็อกตามไปได้ทันที ในแง่สมรรถนะจริงๆ อาวุธเหล่านี้ทำให้ F สิบหก ของไทยยังคงแข่งขันได้ในภูมิภาค ตอนนี้มาถึงเรื่องราคาเพราะเหมือนรถยนต์เครื่องบินขับไล่และขีปนาวุธก็แพงมากเช่นกัน F สิบหก รุ่นแรกที่ไทยซื้อในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ มีราคาเพียง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องแต่ปัจจุบันรุ่นใหม่อย่างบล็อกเศษ เจ็ดสิบส่วนเจ็ดสิบสอง มีราคาประมาณ เจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริม การบำรุงรักษาและการอัปเกรดก็เป็นต้นทุนระยะยาว ทั้งค่าอะไหล่การฝึกนักบิน การฝึกช่างภาคพื้นและระบบสนับสนุนทั้งหมดเมื่อรวมกับราคาขีปนาวุธตัวเลขยิ่งสูงขึ้นไปอีกขีปนาวุธ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม หนึ่ง ลูกมีราคาประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า ล้านดอลลาร์ขณะที่ เอ ไอ เอ็ม เก้า เอ็กซ์ Sidewinder ราคาถูกกว่าที่ราว สี่แสน ถึง ห้าแสน ดอลลาร์ส่วน เอ จี เอ็ม หกสิบห้า Maverick สำหรับโจมตีภาคพื้นมีราคาประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์ต่อลูกดังนั้นเมื่อคุณเห็น F สิบหก ของไทยติดตั้งขีปนาวุธ สี่ถึงหก ลูกมันก็คือฮาร์ดแวร์หลายล้านดอลลาร์ที่บินไปกับภารกิจเพียงครั้งเดียวแต่คุณค่าที่แท้จริงคือการป้องปรามและความมั่นคง สำหรับไทยการลงทุนเหล่านี้ทำให้กองทัพอากาศสามารถปกป้องอธิปไตยของประเทศได้ ภูมิภาคนี้มีข้อพิพาทตั้งแต่ทะเลจีนใต้ไปจนถึงดุลอำนาจในภูมิภาค การมี F สิบหก พร้อมอาวุธล้ำสมัยทำให้ไทยตอบสนองภัยคุกคามได้อย่างน่าเชื่อถือ สมรรถนะของเครื่องบินก็ไม่ธรรมดา เครื่องยนต์ Pratt and Whitney F หนึ่งร้อย หรือ จี อี เอฟ หนึ่งร้อยสิบ สามารถสร้างแรงขับได้เกือบ สองหมื่นเก้าพัน ปอนด์ทำความเร็วได้มากกว่าแมทสองรัศมีการรบประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร เมื่อบรรทุกอาวุธเต็มพิกัด ทำให้กองทัพอากาศไทยสามารถสกัดกั้นศัตรูหรือโจมตีภาคพื้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกแง่มุมที่น่าสนใจคือการปรับปรุงให้ทันสมัย F สิบหก แม้จะเข้าประจำการมานานแต่ก็ได้รับการอัปเกรดอย่างต่อเนื่อง ไทยได้รับข้อเสนออัปเกรดที่รวมไปถึงเรดาร์ เอ อี เอส เอ รุ่น แอน เอ พี จี แปดสิบสาม ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ใหม่และความสามารถในการใช้อาวุธล่าสุด สิ่งนี้ยืดอายุการใช้งานและทำให้ไม่ตกยุค แม้จะเทียบกับเครื่องบินรุ่นที่ ห้า อย่าง F สามสิบห้า ก็ตามและบางครั้งการอัปเกรดก็ประหยัดกว่าการซื้อใหม่ แม้ไทยจะสนใจเครื่องบินรุ่นใหม่ แต่ F สิบหก ก็ยังเป็นกำลังหลักอยู่เสมอสิ่งที่ทำให้คนตื่นเต้นคือการเห็น F สิบหก ในการฝึกซ้อมรบอย่างคอบราโกที่ไทยร่วมกับสหรัฐและประเทศพันธมิตร เครื่องบินได้แสดงความสามารถในการทำงานร่วมกัน และมีการจำลองการยิงขีปนาวุธให้เห็นว่าถ้าเป็นสถานการณ์จริง เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ และ เอ็ม เก้า จะทำงานอย่างไรความคล่องตัวของ F สิบหก ทำให้มันอันตรายใน dogfight ขณะที่ขีปนาวุธระยะไกลก็ทำให้นักบินไทยไม่จำเป็นต้องเข้าใกล้ศัตรูเสมอไป นี่คือการผสมผสานระหว่างความเร็ว เทคโนโลยีและอำนาจการยิงที่ทำให้เครื่องบินยังคงทันสมัยอยู่เสมอ เมื่อเปรียบเทียบต้นทุนกับประสิทธิภาพ หลายคนอาจถามว่าคุ้มไหมที่ไทยยังลงทุนใน F สิบหก คำตอบอยู่ที่ความหลากหลายของมัน มันทำได้ทั้งป้องกันอากาศโจมตีภาคพื้นสอดแนมและแม้กระทั่งสงครามอิเล็กทรอนิกส์หากติดตั้งอุปกรณ์เสริม แทนที่จะซื้อเครื่องบินหลายแบบ ไทยมี F สิบหก ที่ทำได้ครบนี่จึงทำให้ราคาขีปนาวุธและการอัปเกรดอย่างคุ้มค่า และอย่าลืมว่าแม้ขีปนาวุธลูกหนึ่งจะราคาเป็นล้าน แต่มันก็ถูกกว่าการสูญเสียความมั่นคงของชาติ มันก็เหมือนกับการซื้อรถที่มีระบบความปลอดภัยแพงๆคุณจ่ายมากขึ้นแต่ปกป้องชีวิตได้ สำหรับคนไทยการได้เห็น F สิบหก บินในงานสำคัญหรือการสาธิตทางทหารคือความภาคภูมิใจ มันแสดงว่าไทยสามารถใช้เทคโนโลยีขั้นสูงและมีพันธมิตรด้านความมั่นคงที่แข็งแกร่ง สมรรถนะของ F สิบหก บวกกับขีปนาวุธที่ติดตั้งทำให้ไทยยังคงเป็นผู้เล่นสำคัญในภูมิภาค แม้คนทั่วไปอาจไม่ได้คิดถึงราคาขีปนาวุธแต่ละครั้ง แต่ความจริงคือเครื่องบินที่บินอยู่เหนือหัวเรานั้นบรรทุกอาวุธมูลค่าหลายล้านดอลลาร์เพื่อปกป้องน่านฟ้าของเรา เมื่อเรามารีวิว F สิบหก ในแง่สมรรถนะและราคาโดยเฉพาะในบริบทของไทยเราจะเห็นว่ามันคือเครื่องบินที่สมดุลระหว่างความคุ้มค่ากับศักยภาพ มันบรรทุกขีปนาวุธได้หลายแบบตั้งแต่ Sidewinder ไปจนถึง เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม และ Maverick รวมถึงระเบิดนำวิถีแม่นยำสมรรถนะก็ทั้งเร็วคล่องและทรงพลังใช้ได้ทั้งสู้รบกลางอากาศและโจมตีภาคพื้นด้วยความแม่นยำสูง ส่วนราคาก็สูงแน่นอนแต่เมื่อเทียบกับ F สามสิบห้า ที่ราคาเกิน หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องและมีค่าบำรุงรักษาสูงกว่า F สิบหก ก็ยังคงเป็นตัวเลือกที่ฉลาดสำหรับไทย สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือเครื่องบินขับไล่ คำถามก็เหมือนเดิมคือสิ่งที่คุณได้คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายหรือไม่ สำหรับ F สิบหก ไทยได้เครื่องบินรบที่พิสูจน์แล้วว่าทำงานได้หลากหลาย มีขีปนาวุธหลายชนิดอัปเกรดได้ต่อเนื่องและสามารถปกป้องน่านฟ้าได้จริง นั่นคือ